สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบกับช่องเออใช่ไปกันN Channel นะคะ เรามาอัปเดตต้นไม้ค่ะ นี่เป็นใบของเบอร์มาร์กนะคะ ไม่ใช่อีพิ เราเอามาปลูกรวมกันไว้นะคะ นี่นะคะสังเกตดีๆนะคะ เป็นใบที่เกิดจาก ตาของต้น เบอร์มาร์กนะคะ ตอนแรกอะมันเขียวอะค่ะ เนี่ยเขียวเขียวเขียวแบบนี้เลย ใบใหม่ใบนี้ออกมาก็เขียว แต่อยู่ใบเนี้ยออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะท่านผู้ชม สวยไหมคะ เห็นตอนแรกก็ตกใจนึกว่าเป็นของต้น อีพิ ผู้ด่างอันนี้ แต่พอยกดูลำต้นของเขาแล้ว เขาเป็นของเบอร์มาร์คค่ะท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าเขาด่างหรือเขาเผือก แต่ถ้าเป็นด่างก็ดีนะคะ จะได้ตัด ใบไล่ด่าง ไล่ใบด่างออกมา เนี่ยนะคะ ใส่ไว้เป็นเดือนนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะดู รอดูว่าใบต่อไปเขาจะเป็นแบบนี้อีกไหมนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย